เพิ่งพาเชอรีนขึ้นนอนไปตอนสามทุ่มนะคะ แล้วก็ อันนี้กำลังเก็บกระบะทรายเปลี่ยนกระบะทราย แล้วตัวนี้ก็คือทำความสะอาดแล้วก็ต้องมาเททรายลงใหม่ เพื่อเป็นกระบะตอนกลางคืนนะคะ อันนี้กระบะตอนกลางวันของกรงนี้นะคะ แล้วก็ อาหารเติมให้กรงนี้กับน้ำกรงนี้เรียบร้อยแล้วก็คือกรงกรงใหญ่นะคะกรงที่หนึ่ง กรงที่สอง เดี๋ยวแม่อ้อมจะมาต่อนะคะ แล้วก็ ดูเอาแล้วกันค่ะ แม่เดินมายังไม่สะทกสะท้าน นอนชมวิว ต้องเก็บสายยางขึ้น ให้หางเปียกน้ำซะอย่างนั้นเพิ่งจะอาบน้ำวันนี้นะคะ อาบน้ำเสร็จก็คือ ให้ของขวัญในการอาบน้ำด้วยการกินแคนตาลูป นะคะ แล้วก็แผลเนี่ย ก็ยังพอดีช่วงเนี้ยแผลขึ้นเยอะมากเลย แม่อ้อมกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะให้กินยาหรือไม่กินยา เพราะว่า ยาเนี่ย ถ้ากินอ่ะ หืม ใครวะ ใครมานอนอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่รบนะคะ แม่อ้อมบอกเลยว่าไม่ใช่นักรบ ไม่ใช่นักรบนะคะ น่าจะไม่ใช่ มันนอนเฝ้าอาหารเลยเหรอ เพราะอาหารหมด ใครเนี่ย ถ้าหากว่าแม่อ้อมเรียกว่าลบแล้วไม่หนีก็แสดงว่านักรบ แต่ถ้าหนีก็คือไม่ใช่นักรบนะคะ ลบป่ะลูก ลบเหรอ คือแม่อ้อมดูไม่ออกไง ลบ รอแม่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแม่เอาให้นะ นะลบนะ ไม่หนีค่ะ ลบ ลบเหรอลูก โอเค ลบรอ เพราะว่าเมื่อเย็นนี้ไอ้ตัวนั้น ไอ้ตัวนั้นมัน ตัวเล็กอะค่ะ มันมา แล้วก็มันไม่ได้ทำมันใช่ไหมคะ น้ำลงน้ำลายฟูมปากนี่อ้อมเห็นแล้วอ้อมแม่อ้อมเครียดเลย คือไม่รู้จะช่วยมันยังไง เพราะว่ามัน มัน มันจรชนิดที่เรียกว่ามันจรท้ายซอยแล้วเราก็ไม่สามารถ ไม่สามารถจริงๆ ลบแป๊บนึงนะลูกนะ เดี๋ยวค่อยมาคุยต่อค่ะ ไปไหนแล้วล่ะ ใช่นักรบหรือเปล่า พอยื่นยื่นมือไป แต่ตามันก็เหมือนนักรบนะ <laughs> คือมันอยู่ข้างแม่อ้อมอยู่ข้างในไงคะ มันอยู่ข้างนอก แล้วแม่อ้อมก็คราวนี้ถ้วยปิวอยู่เนี่ยยังไม่ได้ไปเก็บเลย เอาวางไว้แค่หน้าประตู เพราะว่ายังไม่ได้ไปเอาเปิดประตูที่ล็อกไว้ออกมา เลยไม่รู้เลยว่ามันใครกันแน่ นะ แต่เอาวางไว้ตรงหน้าบ้านก่อนค่ะ อืม น่าจะลบนะ มองไม่เห็นค่ะ เออ ไอตัวนั้นก็ไม่รู้จะช่วยยังไง เพราะมันเป็นแมวท้ายซอยนู่น มันเป็นแมวจรไม่อ้อมเห็นมันตั้งแต่ที่มันยังไม่เป็นหนุ่มเลยค่ะ แต่ตอนนี้มันเป็นหนุ่มเยอะแล้ว แล้วมันก็เข้าใกล้ไม่ได้ อาบน้ำแล้วก็มานอนแต่ตรงนี้มันไม่สกปรกค่ะเพราะว่าแม่อ้อมก็ล้างฉี่ครับพี่ฝนไปเรียบร้อยแล้ว ล้างฉี่ไปเรียบร้อยแล้ว
มันร้อนอะแม่อ้อมเข้าใจค่ะว่ามันร้อนมันอยู่ข้างในไม่ไหว ตรงนี้ยังไงมันก็เย็นกว่าข้างในเพราะมีทั้งลมแล้วก็ทั้งพื้นที่ค่อนข้างเย็นเพราะว่าพื้นนี่ก็ราดน้ำตลอด ก็ต้องปิดประตูหลังบ้านไว้ไม่งั้นไป นอนไม่พอฉี่ใส่ของอีกไม่ได้ผัวเลยผัวผักเลย เจอโบบะเลยนะบอกซะก่อนนะหลบฝนนะ
อืม
ไม่ไรละ
แม่อ้อมต้องยองยองหมามันไม่กลัวหลบฝนเลยนะมันนอน นอนเฝ้า <laughs> เดี๋ยวต้องออกไปเก็บถ้วยล้าง เดี๋ยวค่อยเก็บเพราะว่า เดี๋ยว กว่าจะนอนก็ห้าทุ่มเที่ยงคืน ตอนนี้กำลังรีบทำงานให้เสร็จก่อนค่ะเพราะว่า ตอนนี้เขาก็อยู่ข้างในกัน เดี๋ยวต้องมาเคลียร์อาหารให้ป๊อปปี้กับมอมอนก่อนเพราะกรงนั้นเรียบร้อยเหลือกรงนี้กรงเดียวค่ะ